กะเพราเนื้อนะคะ เสร็จไปหนึ่งจานแล้วค่ะ แล้วอีกจานหนึ่งพร้อมเสิร์ฟนะคะ คุณลูกค้าขอไข่ดาว กรอบๆ ก็จะ กะเพราเสร็จแล้ว รอ ไข่ดาวกรอบๆนะคะ เดี๋ยวรอไข่ดาวกรอบๆก่อนเนาะ แดดส่องขอโทษเด้อค่ะขออนุญาตแดดมันส่อง รอไข่ดาวกันค่ะ กรอบแล้ว กรอบแล้ว กรอบแล้วค่ะเสิร์ฟค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ จานนี้50 บาทนะคะ ถ้าไม่มีไข่ดาวก็40นะคะก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวสาวาก็จะไปเสิร์ฟนะคะ จานที่สองค่ะ พักยกก่อนร้อนออกจากตรงครัวก่อน สาวาขออนุญาตเสิร์ฟเด้อค่ะขออนุญาตฝากคลิปหน่อยๆในเด้อค่ะเบิ่งแย่งให้ในเด้อค่ะเพราะมีกำลังใจเฮ็ดคลิปแล้วค่ะ ก็ตามนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะใครหิวก็แวะมานะคะ กะเพราเนื้อ ไม่ดาวก็40ถ้าดาวก็50มี อนุบาลกับมหาลัย อนุบาลก็35 45 50เนาะ แล้วแต่เขาจะสั่ง ก็คือมากน้อยตามกินเนาะจัดให้ทุกอย่างค่ะฝากคลิปได้เด้อค่ะพี่น้องจ้าขอบพระคุณหลายๆค่ะไปละค่ะ